Live2D หรือว่าโปรแกรมที่ใช้สำหรับทางการทำ rig เนี่ยหรือว่าการทำให้ภาพขยับได้นะครับซึ่งเหมือนกับว่าพวกเราเนี่ยที่เป็น VTuber ใช่ไหมครับ ก็ใช้โปรแกรมนี้ Live2D ในการทำเช่นเดียวกันครับในวันนี้ไหนๆแล้วก็พ่อบ้านก็เป็นหนึ่งในคนที่ใช้โปรแกรม Live2D นะครับก็เลยว่ามา สอนการทำ rig แบบ VTuber กันนะครับทำให้เราสามารถขยับได้แบบนี้นี่เองแบบง่ายๆ ดังนั้นก็ถ้าเกิดทุกท่านอยากจะดูแล้วก็อย่าลืมติดตามกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพราะทั้งสัปดาห์เนี่ยผมเนี่ยจะลงแต่คลิปเกี่ยวกับวิธีการ rig ทั้งหมดเลยล่ะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดติดตามไปแล้วดูกันใช่ไหมครับ รับรองเลยว่า ทำได้แน่นอนครับ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดทุกท่านพร้อมแล้วงั้นไปเลย ขั้นแรกเนี่ยครับอย่างที่เห็นนะฮะตรงนี้ก็จะมีโมเดลอยู่ซึ่งก็เป็นโมเดลของลาโต้นะฮะก็ขอบคุณลาโต้มากๆเลยนะที่ให้มาเอามายืมนะครับในการสอนครั้งนี้แล้วก็ไปขอบคุณหม่าม้าของลาโต้ด้วยนะครับ ก็เริ่มต้นเนี่ยถ้าเกิดทุกท่านเห็นใช่ไหมครับก็เอ๊ะจะเห็นดูว่าปกติดีนี่นะ แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดดูแถบสโครลตรงนี้ใช่ไหมครับก็จะเห็นว่า มันไฟล์มันแยกออกมาเยอะมากเลยครับ ใช่ครับวันนี้ part แรกของเราก็เลยจะเป็นการสอนว่าเราเนี่ยต้องควรแยกอะไรบ้างนะครับแยกส่วนไหนอะไรยังไงบ้างนะครับงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยนะฮะเริ่มต้นเนี่ยคืออธิบายคร่าวๆก่อนว่า เราเนี่ยการที่เรายิ่งแยกเนี่ยยิ่งดีครับทำให้มีความละเอียดมากขึ้นของตัวงาน เริ่มต้นเนี่ยมันจะมีแบ่งเป็น2ส่วนใหญ่ๆครับที่เราทำกันก็คือส่วนของใบหน้าแล้วก็ส่วนของตัวครับซึ่งผมเนี่ยจะสอนแค่เฉพาะส่วนของใบหน้าก่อนละกันนะครับถ้าเกิดว่าอยากให้สอนส่วนตัวด้วยอะไรพวกนี้ด้วยก็อย่าลืม คอมเมนต์มาละกันนะฮะ ขั้นแรกเนี่ย ก็ใบหน้าใช่ไหมครับใบหน้าเนี่ยเราจะเริ่มไล่มาจากดวงตา ปาก แล้วก็ค่อยไปทรงผมกันนะครับ ดวงตาเนี่ยถ้าเกิดจะเห็นใช่ไหมครับจะมีปนส่วนของเรียกว่าไงดีล่ะคิ้วขอบตาหรือยังไงกันแน่ก็ไม่แน่ใจนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันคือส่วนที่อยู่ด้านบนครับและส่วนที่อยู่ด้านข้างครับ จะแบ่งออกเป็น2ส่วนซึ่ง2ส่วนเนี้ยเป็น2ส่วนหลักครับในการที่ตาขยับได้ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นส่วนของตาขาวครับตาขาวแล้วก็จะเป็นตาขาวเนี่ยเวลาวาดใช่ไหมครับก็ให้วาดเป็นตัวส่วนของ ตาสีขาวๆเลยครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่จะทำให้ ลูกตาเนี่ยกรอบไปมาได้ครับซึ่งต่อมาเนี่ยเป็นลูกตาครับลูกตาเนี่ยก็จะเป็นลูกตาดำใช่ไหมล่ะครับลูกตาดำเนี่ยให้เราวาดเต็มๆทั้งดวงเลยครับ มันแบบว่าถ้าเกิดว่าออกมาล้นมาเนี่ยหรือว่าอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลไปครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการ clipping mask กันอีกทีในเรื่องของโปรแกรมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราวาดรูปเกินมาเนี่ยเราก็สามารถ clipping mask ให้มันอยู่ในเพาะตาขาวได้นะครับในโปรแกรมน่ะดังนั้นก็วาดมาเป็นกลมๆเลยครับแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งครับซึ่งส่วนนี้เนี่ยจะทำก็ได้นะไม่ทำก็ได้ครับก็คือส่วนของ หนังตาบนนะครับจะมีเป็นเนื้อตาแล้วก็เนื้อตาด้านล่างครับสองส่วนด้วยกันฮะที่เพิ่มขึ้นมา ถ้าเกิดว่าจะทำก็ทำได้ครับไม่ทำก็ทำได้ครับ ส่วนต่อไปเนี่ยหัวเราตาเสร็จแล้วใช่ไหมครับแน่นอนว่าแยกเนี่ยเวลาทำแล้วก็ต้องแยกทั้งซ้ายและขวาเลยครับสองฝั่งเลย วิธีการแยกประมาณนี้ได้ครับ ต่อไปเป็นปากปากเนี่ยจะแยกออกเป็นประมาณ5ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับ 1 ส่วนของริมฝีปากบน 2 ส่วนของริมฝีปากล่าง 3 ส่วนของปากข้างใน 4 ส่วนของลิ้น 5 ส่วนของฟันบนและฟันล่างครับ ก็ประมาณนี้ได้ฮะ ฟันบนกับฟันล่างนี้ก็แยกกันนะครับ ส่วน ริมฝีปากเนี่ยทุกท่านครับก็จะใช้เป็นแบบว่าขีดขีดเลยนะฮะขีดตรงๆเพื่อว่าจะได้ง่ายต่อการดัดครับสามารถทำให้มันเป็นรูปทรงได้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเนื้อปากออกมาด้วยก็ได้นะฮะโดยรวมแล้วเนี่ยผมแนะนำว่าให้มีเนื้อปากมาจะดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่ง่ายต่อการเราเก็บส่วนร่องรอยครับเพราะว่าเวลาเราดัดไปแล้วเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ ปากในออกมามันไม่เรียบร้อยเลยใช่ไหมครับก็เราสามารถดัดให้เนื้อปากตรงพวกนี้ไปกลบส่วนนั้นได้ครับก็เป็นอะไรที่ง่ายกว่าด้วยแล้วครับ ต่อไปเนี่ยเป็นส่วนของใบหน้าครับใบหน้าเนี่ยให้ใช้เป็นตัวของ พื้นสีเดียวกันเลยครับ ให้วาดโครงหน้าเนี่ยให้มันเป็นสีเดียวกันเลยครับให้มันเป็นเบสเดียวกันสีเดียวกับสีปากเพื่อที่จะได้ว่าเวลาเราขยับริมฝีปากใช่ไหมครับมันจะได้ไม่ตัดกันมากครับถ้าเกิดว่าคนละสีกันเนี่ยเวลาขยับไปแล้วบางทีเนื้อเนี่ยมันอาจจะหลุดไปแล้วทำให้มันเห็นตัดแล้วมันจะดูยุ่งยากหน่อยครับในการจัดการดังนั้นแนะนำว่าให้เป็นสีโทนเดียวเลยครับพวกเงาพวกแก้มที่ชมพูชมพูพวกนี้ก็เอาไปอีก layer หนึ่งครับ ต่อไปเป็นเรื่องของทรงผมทรงผมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยครับจะแยกเป็นยังไงก็ได้แต่ว่าส่วนตัวแล้วมันจะมี3ตัวหลักๆครับผมด้านหน้า ผมด้านข้างแล้วก็ผมด้านหลังครับ ผมด้านหน้าเนี่ยจะแยกออกมาเป็นชิ้นส่วนเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะฮะเพื่อให้ง่ายต่อการที่จะได้แบบว่าตัดแล้วก็ดูมีธรรมชาติครับ ด้านข้างก็เช่นเดียวกันเลยครับจะใช้แบบเดียวกับผมด้านหน้า ส่วนผมด้านหลังเนี่ยผมด้านหลังนี้ส่วนตัวก็คือให้ทำเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเลยครับมันจะง่ายต่อการที่ว่า เวลาเราหันเนี่ยมันจะได้ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ได้ครับคร่าวๆในส่วนของใบหน้าส่วนของตัวเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะทำใช่ไหมครับก็ คล้ายๆกันเลยครับ นั่นก็คือการที่แยกส่วนมากก็เช่นเดียวกันครับส่วนเสื้อผ้าก็แยกออกส่วนเป็นชิ้นหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง ยิ่งแยกเยอะก็ยิ่งทำให้งานของเราละเอียดมากขึ้นครับ ส่วนของเงาเนี่ยก็เช่นกันนะครับเงาเนี่ยก็แยกไปเลยส่วนตัวแล้วเวลาเงาบนใบหน้าเนี่ยผมแนะนำให้ว่าเงาส่วนหนึ่งผมส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่ามีผมจุดจุดหนึ่งก็ให้วาดเงาจุดจุดหนึ่งไปเลยครับเพราะว่าเวลาเราขยับผมแล้วเนี่ยเงาก็จะขยับตามไปด้วยครับทำให้มันดู smooth มากขึ้นนะครับ ก็ แค่นี้แหละครับ โอเคเป็นไงบ้างครับสำหรับ part วันแรก พอเข้าใจกันไหมล่ะครับเริ่มต้นวันนี้เรามาแยกชิ้นส่วนกันก่อนเนอะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเราพร้อมแล้ว คลิปหน้าเราจะไปเจอกันในเริ่มต้นการทำงานใน Live2D แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้บอกไว้ก่อนนะเวลา Export งานออกมาเนี่ยให้ Export เป็น PSD นะครับไฟล์งาน PSD จะได้เอาเข้าใส่โปรแกรมได้นะ ถ้าเกิดว่าทุกท่านชอบใจในคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกๆวันเวลา1 ทุ่มนะครับพ่อบ้านจะกลับมากับคลิปสอนทำ Live2D ทั้งสัปดาห์เลยนะครับ แล้วก็บ๊ายบาย